ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Seafood Club Glamping นะครับ ที่พักเปิดใหม่ริมทะเลครับ เป็นแนว glamping นะครับ ดูดูมานอนเต็นท์ชิลๆริมทะเลนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ เดี๋ยวผมไปดูภายในที่พักนะครับ ว่าจะดีขนาดไหนครับ ตามผมไปดูกันเลยดีกว่านะฮะไปครับ ทางเข้าเก๋มากเลยนะครับเนี่ยสวยมาก และนี่ก็เป็นเต็นท์ของเรานะครับ นี่บรรยากาศภายในเต็นท์นะฮะ มีที่นอน มีแอร์ให้ด้วยนะครับ ใครที่กลัวร้อนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ ว้าว ครับนี่นั่งจิบกาแฟชิลๆชมวิวชายหาดทะเลนะฮะ โคตรดีเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะครับที่กำลังมองหาจุด camping ชิลๆริมชายหาดนะครับ ผมแนะนำที่ Seafood Club Glamping เลยนะครับ ที่พักบางแสนนะครับ เดินทางก็สะดวกนะครับ อยู่ห่างจากกรุงเทพไม่ไกลมากนะฮะโอ้โห บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ยิ่งเป็นช่วงพระอาทิตย์ตกนะครับ บอกเลยว่าสวยมากมุมถ่ายรูปเยอะมากนะครับ ราคาที่พักเริ่มต้นที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะฮะ